สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้ก็มาพบกับคุณครูนะคะ เอ๊ะ สัปดาห์นี้เด็กๆได้ทำกิจกรรมสนุกๆมากมายเลยใช่ไหมคะ เราเรียนเกี่ยวกับโครงการส้มใช่ไหมคะ เยอะแยะมากมายเลย วันนี้เช่นเดิมค่ะ คุณครูจะพาเด็กๆนะ ไปอ่านหนังสือภาษาอังกฤษค่ะ แล้วก็เด็กๆเตรียมดินสอมาด้วยนะ คุณครูจะให้เด็กๆเขียนแปลคำศัพท์ในหนังสือด้วย ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ ตามคุณครูมาเลยค่ะ เอาละค่ะ เด็กๆหยิบมาแล้วใช่ไหมคะ หยิบหยิบมาแล้วเปิดหน้าที่ ยี่สิบสี่ ตัว U นั่นเอง เด็กๆยังไม่ได้เขียนคุณครูยังไม่ได้พาเขียนใช่ไหมคะ วันนี้จะพาอ่านแล้วก็แปลคำศัพท์นะคะ แต่ก่อนอื่นเลย เด็กๆเห็นไหมคะว่ามีตัว U อยู่สามตัว เขาให้เด็กๆเขียนตามรอยประก่อน เด็กๆมาเขียนตามรอยประพร้อมๆคุณครูเลยนะคะ ตัวแรกเลยค่ะ ลากลงมานะ ลากลง โค้งขึ้น อ่า เขียนสวยๆนะคะเด็กๆ ได้ไหมคะ อ่า เมื่อเราเขียนเสร็จแล้ว ต่อไปเราจะมาแปลกันค่ะ คำแรก umbrella umbrella แปลว่าอะไรคะ ร่มนั่นเอง อ่ะ เรามาเขียนคำแปลค่ะ ลอเรือค่ะ ม้วนหัวค่ะ รอ โอ มอ ลม ไม้เอก ร่ม เห็นไหมคะ เขียนได้ใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ คำต่อไป uncle uncle แปลว่า ลุงค่ะ เด็กๆมาเขียนพร้อมคุณครูนะคะ ลอลิงค่ะ ลอ อุ งอ ลุง ไม่ยากใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ คำต่อไป ยูนิคอร์น แปลว่าอะไรคะ ยูนิคอร์น แปลว่าม้ายูนิคอร์นนั่นเอง คำนี้จะยาวนิดนึงนะ ถ้าเด็กๆเขียนไม่ทัน ก็เดี๋ยวค่อยตามคุณครูนะคะอ่ะมอม้าค่ะ มอ อามอม้า มอ อา มา ไม่โท ม้า ค่ะยอยักษ์ค่ะ ยออูยู ยอยักษ์ สระอู นอหนูค่ะ นอหนู สระอี นิคอนค่ะ คอควาย ออ่าง รอเรือ การันต์ค่ะ แล้วก็นอหนูคอนนะคะ ม้ายูนิคอร์นต่อไปค่ะ อูคูเลเล อูคูเลเล แปลว่า อูคูเลเล่นั่นเอง เขียนค่ะออ่าง สระอูออูอู คออู คู สระเอ ลอลิง สระเอ จะเขียนจะอ่านสองคำนี้จะอ่านเป็นคำทับศัพท์นะคะอย่างยูนิคอร์นก็จะอ่านว่ายูนิคอร์นหรือว่าม้ายูนิคอร์น อูคูเลเลก็อ่านว่าอูคูเลเลเป็นคำทับศัพท์นะคะเด็กๆอ่าเมื่อเราอ่านเสร็จแล้วอ่าเดี๋ยวเขียนเสร็จแล้วเรามาอ่านสะกดพร้อมคุณครูนะคะใช้นิ้วน้อยๆของเด็กๆเหมือนเดิมค่ะชี้ที่ตัว U ค่ะ U U อ่าคำศัพท์คำแรกค่ะ U M B R E L L A umbrella ร่มเก่งมากค่ะคำต่อไปค่ะ U N C L E uncle uncle ลุงเก่งมากค่ะต่อไปค่ะ U N I C O R N unicorn unicorn ม้ายูนิคอร์นนะคะต่อไปค่ะ U K U L E L E อูคูเลเล อูคูเลเล ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆเขียนตามรอยแล้วก็แปลคำศัพท์มาด้วยนะคะเสร็จแล้วเด็กๆเหมือนเดิมค่ะถ่ายผลงานส่งมาใต้คลิปให้คุณครูดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูแก่นลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย